สวัสดีคุณผู้ชมนะครับสำหรับคลิปนี้จะพาคุณผู้ชมไปดูข่าวเศรษฐกิจกันบ้างนะครับพาณิชย์เคลียร์แล้วทุเรียนติดโควิดยันจีนไม่ระงับนำเข้าจากไทยส่วนลำไยก็เริ่มส่งออกได้แล้วนะครับ นายจุรินทร์ ลักษณวิศิษฏ์นะครับรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์เปิดเผยว่ากรณีทางการจีนได้สุ่มตรวจการนำเข้าผลไม้และพบเชื้อโควิดปนเปื้อนบนกล่องทุเรียนนำเข้าจากประเทศไทยว่าล่าสุดได้รับรายงานจากทูตพาณิชย์ของไทยประจำที่จีนแล้วว่าพบการติดเชื้อโควิดดังกล่าวเป็นการพบที่บรรจุภัณฑ์และพบในตลาดจีนไม่ได้พบระหว่างการขนส่งหรือระหว่างที่อยู่ด่านโดยหลังจากนี้กระทรวงเกษตรและสหกรณ์และกระทรวงพาณิชย์จะร่วมกันหารือกับทางการจีนเพื่อแก้ปัญหานี้ต่อไปซึ่งเชื่อว่าจะไม่ส่งผลกระทบต่อการส่งออกของไทยนะครับด้านนายสมเด็จสุสมบูรณ์อธิบดีกรมขนส่งการค้าระหว่างประเทศกล่าวว่าการตรวจพบเชื้อโควิดที่ปนเปื้อนกล่องทุเรียนไทยที่จีนเป็นการตรวจพบในตลาดเล็กๆแห่งหนึ่งเท่านั้นซึ่งไม่ได้มีผลกระทบต่อภาพรวมของการส่งออกของไทยไปจีนเพราะเมื่อเปรียบเทียบกับปริมาณที่ส่งออกทุเรียนไปจีนจำนวนหลายแสนกล่องถือเป็นเพียงเศษเสี้ยวหนึ่งไม่ถึง 1% ด้วยซ้ำไปและที่สำคัญการตรวจพบเชื้อโควิดก็ไม่ได้พบว่าติดมาจากไทยเพราะระหว่างการตรวจเชื้อที่ด่านนำเข้าก็ไม่พบเชื้อเป็นบวกแต่อย่างใดนะครับเชื่อว่ากรณีดังกล่าวจะไม่ได้ส่งผลกระทบต่อการส่งออกทุเรียนของไทยเพราะทางการจีนไม่ได้มีการประกาศระงับการนำเข้าทุเรียนไทยหรือระงับการนำเข้าจากผู้ส่งออกรายใดรายหนึ่งขณะที่ผลกระทบต่อความเชื่อมั่นของผู้บริโภคชาวจีนก็ไม่น่ามีเช่นกันเพราะปัญหาที่เกิดขึ้นเป็นพื้นที่เล็กๆและเท่าที่ได้รับการรายงานจากจีนก็ไม่ได้มีการนำเสนอข่าวเป็นวงกว้างหรือชาวจีนตื่นตระหนกกับเรื่องที่เกิดขึ้นจึงมั่นใจว่าในปีนี้ยอดส่งออกทุเรียนยังเติบโตได้ดีเหมือนเดิมโดยมีจีนเป็นตลาดส่งออกที่สำคัญ 80-90% ของการส่งออกทั่วโลกเหมือนเดิมนะครับอย่างไรก็ตามนะครับระหว่างนี้ได้ให้ทูตพาณิชย์เร่งติดตามสถานการณ์และการสร้างความเข้าใจที่ถูกต้องรวมไปถึงขอความร่วมมือให้ผู้ส่งออกและล้งทุเรียนของไทยเพิ่มความเข้มงวดดูแลมาตรการการผลิตและกระบวนการส่งออกให้มีความปลอดภัยตามมาตรฐานสาธารณสุขอย่างเคร่งครัดเพื่อสร้างความมั่นใจว่าสินค้าไทยปลอดภัยจากโควิดซึ่งจะเป็นผลดีต่อการส่งออกในระยะยาวนะครับรายงานข่าวจากกระทรวงพาณิชย์นะครับแจ้งเพิ่มว่ากรณีการตรวจพบเชื้อโควิดบนกล่องทุเรียนไทยเกิดขึ้นที่เมืองกั้นโจ มณฑลเจียงซีโดยเป็นการสุ่มตรวจพบในตลาดแห่งหนึ่งซึ่งพบจำนวน30กล่องและเมื่อตรวจผู้สัมผัสทั้งหมดก็ไม่ได้ปรากฏเป็นผู้ติดเชื้อแต่อย่างใดโดยล่าสุดทูตพาณิชย์จีนได้ประสานงานไปกับศุลกากรแห่งชาติจีนแล้วได้รับการยืนยันว่ากรณีนี้ไม่ได้เป็นการตรวจพบการนำเข้าที่ด่านแต่เป็นการตรวจพบในพื้นที่จึงไม่ได้มีการประกาศระงับการนำเข้าทุเรียนไทยหรือระงับการนำเข้าจากผู้ส่งออกรายนั้นแต่อย่างใดนะครับส่วนเรื่องลำไยนะครับทางการจีนก็ได้ไฟเขียวให้56ล้งที่เจอพืชศัตรู น้อยครั้งนะครับส่งลำไยได้แล้วโดยนางสาวมนัญญาไทยเศรษฐ์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เปิดเผยว่าขอบคุณรัฐบาลสาธารณรัฐประชาชนจีนที่ได้พิจารณาและอนุญาตให้ผู้ประกอบการส่งออกลำไยไปจีนที่ตรวจพบศัตรูพืชกักกันน้อยครั้งที่สุดสามารถส่งออกลำไยได้ตั้งแต่วันที่ 17 สิงหาคมที่ผ่านมานะครับซึ่งมีประมาณ 56 รายส่วนรายที่พบมากครั้งให้มีการปรับปรุงให้เป็นไปตามขั้นตอนที่กรมวิชาการเกษตรได้หารือกับทางการจีนซึ่งเป็นผลการรายงานจากสำนักงานที่ปรึกษาด้านการเกษตรประจำกรุงปักกิ่งได้รายงานมายังนายพิเชษฐ์วิริยะพาหะอธิบดีกรมวิชาการเกษตรเมื่อวันที่ 16 สิงหาคมที่ผ่านมานะครับจึงหวังว่าหลังจากนี้ผู้ประกอบการของไทยจะพัฒนาระบบการส่งออกให้เป็นไปตามที่จีนต้องการในฐานะประเทศคู่ค้ารายใหญ่ของไทยและต่อจากนี้ไปจะมอบให้กรมวิชาการเกษตรดำเนินการตามมาตรการที่เสนอไปยังจีนอย่างเคร่งครัดเพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์เช่นนี้เกิดขึ้นอีกภายภาคหน้านะครับด้านนายพิเชษฐ์วิริยะพาหะอธิบดีกรมวิชาการเกษตรกล่าวว่าตามที่กรมวิชาการเกษตรได้ส่งมาตรการป้องกันและนำส่งรายงานผลการปรับปรุงแก้ไขของโรงคัดบรรจุลำไยส่งออกไปจีนรวมถึงระบบควบคุมการส่งออกของไทยให้ผู้เชี่ยวชาญของฝ่ายจีนได้ประเมินแล้วโดยส่งผลมายังประเทศไทยเมื่อวันที่ 17 สิงหาคมที่ผ่านมานะครับซึ่งผลการประเมินที่จีนส่งมาให้มีผลให้ผู้ประกอบการที่มีการตรวจพบแมลงศัตรูพืชกักกันน้อยที่สุด 50 แห่งจาก 66 แห่งที่ตรวจพบเมื่อเดือนพฤศจิกายน 2563 ถึงเดือนกรกฎาคม 2564 สามารถส่งออกได้ตามปกติและสำหรับโรงคัดบรรจุอีก 9 แห่งทางการจีนขอให้ระงับการส่งออกชั่วคราวเมื่อต้นเดือนมีนาคม 2564 ล่าสุดสามารถปรับปรุงและผ่านการพิจารณาของทางการจีนได้อีก 6 รายจึงสามารถกลับมาส่งออกได้อีกครั้งทำให้มียอดรวมโรงงานคัดบรรจุที่สามารถส่งออกไปจีนในขณะนี้ 56 รายทั้งนี้ขอย้ำว่าผู้ประกอบการไทยต้องปฏิบัติตามหลักเกณฑ์ที่ทางการจีนกำหนดในฐานะประเทศผู้นำเข้าเพื่อรักษาตลาดลำไยของไทยในจีนไว้ต่อไปนะครับนี่ก็เป็นความคืบหน้าของสินค้าเกษตรของไทยที่ส่งไปจีนนะครับที่มีปัญหา อยู่ 2 ตัว ตอนนี้ก็มีการแก้ปัญหาในระดับหนึ่งแล้วนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ เดี๋ยวถ้ามีข่าวสารความคืบหน้า ข่าวที่น่าสนใจเราจะมานำเสนอในคลิปต่อๆไป ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ